ทางเขาไม่ให้มาก็พากันมา
<laughs> ไอ้ทางไหน โอ้เดินทางมาถึงแล้วครับ เดี๋ยวไปดูไอ้ ต่อแต้มหน่อยสิ
ดูสภาพแล้วเหลือ
อาการเป็นยังไง เมื่อคืนน่าจะฝนตกนะครับ แล้ว โอ้ โอ้ โอ้ยสวัสดีครับ <laughs> ดูนอน นอน โอ้ยสงสัยจะหนักแล้วเนี่ย กี่ทุ่มเมื่อคืน นะ ไม่รู้
อืม
โอ้โห นอนนี่เลยครับ เปิดประตูนอนไม่เปิดประตูนอนอีก นก ตื่นทำงาน น้องนนท์น่าจะเหนื่อยครับ เมื่อวานก็เหนื่อย นี่ก็ น้ำมันผม ถึงขีดตั้งแต่นู่นนะพี่ ผมขับมาถึงนี่เลย
ตรงนี้มันมีอะไร ย้ายออก เนาะ ทำไมเขาไม่ย้ายออก เอาดินเอาหินมาถม
น่าจะเป็น
ลูกรังมาลง
แท่งโบราณ
เหรอ มันไม่ใช่โบราณหรอก
ฮะ
หนักแล้วนี่
วะ
หนา
มี200ได้อยู่200เขี่ยมาเลย
น้ำมันผมจะตกเกแล้วอ่ะพี่
ตั้งตั้งตั้ง
ครับ
แต่มันไม่เตือนเลย มันไม่เตือน
ไม่เตือนไง
มันไม่โชว์อ่ะ มันไม่โชว์
ไม่โชว์ แบบจะหมดแล้วไม่โชว์อ่ะ
ครับ อันนี้ตกขาวเลยอ่ะ ไอ้ตกขาวขับมาจากนู่นเลย ไม่ มันอยู่ตรงเส้นขาวพอดีนะ
อืม
ผมขับมาเรื่อยๆ ผมไม่ได้ขับแรง
อ๋อมันยังไม่โชว์หรอก
เนาะ
มันต้องลงกว่านั้นอีก
มาถึงนี่เฉย
นั่นแหละของจริงแหละเพราะว่า ระดับไอตัวลูกลอยมันอยู่กับที่เดิมมันแล้ว
ครับ
ของเดิมมันไม่สไลด์ไง
อืม
มันยกค้างอยู่ข้างบนอ่ะ พอมันยกค้างบนก็พอเราใช้น้ำมันลงต่ำกว่าครึ่งถังมันก็เหมือนว่าน้ำมันหมด
ครับ แต่อู้ยังประหยัดนะ ขับมาจากนู่น
โล่ง
เหมือน <laughs> เหมือนมันไม่ได้กินน้ำมัน
โล่งนะ มันไม่ตันอ่ะ
ไรโดม ยางระเบิดล้อหน้าเลย
เนาะ ดีนะมันไม่ตกทางอ่ะ
อันตรายนะ ผมว่ามันตกหลุมแน่นอนเลยเพราะว่าหลุมตรงนั้นมันเยอะดิ
อืม
ผมคล่อมอย่างเดียวเลยผม ไม่ลงอ่ะผมไม่ให้ลงรถลงอ่ะ ผมว่ามันตกหลุมแล้วมันโดนเหลี่ยมมันจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
อืม
ตกหลุมอ่ะ ขนาดยางผ้าใบใหม่ๆนั่นน่ะยางรถมันยังออกได้ยังไม่ถึง 6-7 เดือนเลย
อันตรายเนาะ
ฉะนั้นน่ะ
โอ้สุปเกรดเสร็จเรียบร้อยครับ
เอาแล้วคุณ จะเข้าป่าตอนไหนครับวันนี้
เอาวันนี้ไปทำงานด้วยกันไม่ใช่หรอ
ทำงานอยู่ไหน
คนดินคนอะไรอ่ะ
ใช่ป่ะ
อืม
ไม่รู้แล้ว เห็นแกพูดอะไรเลย น้ำมันก็มี
ยกขึ้นมันก็ยกได้ไม่สูง
นี่นะ
มันติดสายคลัด
อืม
ย้ำสายคลัดมาหัวผิดแล้วทีนี้เขาไปตัดแล้วก็สวมมันใหม่มันก็สั้นลง
สั้น
ยกหัวให้หน่อยเดียวเอง แล้วไล่คลัดอีกก็ไล่ลำบาก
เอาแล้วเวลาเติมน้ำเติมอะไรพี่
ก็ยกได้ ก็ยก ปีกเนี้ยมาถึงเสาเนี่ยแหละ
อ๋อมันขึ้นได้อยู่
ประมาณเนี้ย
เติมน้ำมันเครื่องเติมอะไรได้อยู่ใช่ไหม
ถ้าจะเปลี่ยนเส้นนั้นต้องไปย้ำมาใหม่ก่อนพอย้ำมาใหม่ปุ๊บเราต้องเทียบกันเลยนะ
ครับ
เออ
ใส่เสร็จปุ๊บแล้วค่อยยัดเข้าเลยอันนั้นมันจะไล่ง่าย
อืม
แรกใส่ไม่เข้าไงน้ำมันคลัตช์มันก็รั่วไหลหมดไปเรื่อยเรื่อย มีไล่ไม่ลงเลย พอมีอากาศแล้วมันไล่ไม่ลง
นานไหมพี่อะไรอ่ะ
โอ้ย
ผมขนาดผมย้ำจะปวดขาแล้วนั่นน่ะ
นาน บอ
อืม
ยคนนึงละ
อ่า
เหลาอีกคนนึง
แล้วป่ะพี่
ครับ
เนี่ย
อันนี้ค้างเมื่อกี้ครับ ทำไมตั้งกล้องกำลังทำอยู่
โอ้ วาเลนไทน์ครับ
อาบน้ำยัง
ฟื้นคืนชีพแล้ว
ทำอะไรอยู่
เปลี่ยน
คืนก็นอนแต่หัววัน
ใบแท็กใหม่ก็สวยแล้วคันนี้
ปิดเครื่องเลยนะ ไม่ได้ปิดทำไมไม่ขึ้นออน
พี่เก่งน่าจะเดินทางกลับบ้านวันนี้ครับ คิดถึงบ้านแล้ว
ไปแล้ว2 นาที โอ้
ส
ลอง
สงสัยจะจัดหนักจัดเต็ม
โอ้เมื่อคืนนี่ คืออันดับหนึ่งอ่ะ
วะ
รับจบทุกงาน
<laughs> อย่างเงี้ย
ใช่ ไปดูไลฟ์สดผมอ่ะเฟซบุ๊กอ่ะ รับจบทุกงานอ่ะต่อแต้มอ่ะ
อืม
คือแบบ สว่างให้หน่อย กรุย
อันนี้เอามาจากไหนนี่
ไหน มาจาก
ใส่
งานการนี่มีทำครับแต่งแต่รถอย่างเดียว
ใส่ตรงไหนอ่ะ
ใส่ข้างขาอ่อน
โน
โอ้
โอ้คือเปิดรถ
มอร์นิ่ง
<laughs>
<laughs>
แก้ผ้าปะวะ
เออ
แก่ผ้าหรือเปล่าเอ้ย บอกแล้วอย่าไปยุ่งกับเด็กบุรีรัมย์
จารบีเขาติดมืออยู่นั่นก็นอน
ทำรถแมคโคร
ไม่ใช่บอกมันติดจาระบีหมดแล้ววะ
อืม
บอกรถมาน่ะ ทำอะไรนะวะโค
เออ
ฮะ เมียเก่าจันพูดเหรอ
คันนี้ขับสบายนะ ทำงานดีด้วย
เปลี่ยน control ใหม่แล้ว
ครับ
รู้แอร์รั่วหมดยังไม่รู้เนี่ย ติดเครื่องดูใหม่ ติดเครื่องลองเปิดแอร์ดู
อืม
เราขึ้นไปทำอะไรวะเอาปองขึ้น
นั่นแหละผมว่า มันคลอกแคลกคลอกแคลกอะไรของมันไม่รู้เมื่อเช้าอ่ะ
ก็หายไปแล้ว อ๋อให้ถอดท่อ ให้ถอดท่อจะเอาท่อไปทำ
ทองขามัน
นี่
ตายเหรอ
มันขาดหมดแล้ว ตรงนี้ก็ขาด นู่นแท่นมันก็ขาด
อืม
ด้วย
สับ ตัวรัดก็ขาด
<laughs> ครับ
ฮะ
ซ่อมใหม่
คุณดูมาดูมา
ต้องถอดตัวนี้ออก ตัวนี้ออก ยกขึ้น
ว่ามันสั่ง ทำงานอะไรกันเลย
อืม
ไปขายออกเลย
<laughs> โอ้ตัวนั้นขาดแล้ว ฮะ กลับบ้าน กลับทำไม
แต้ม
มดมันก็เกาะอยู่ตรงนั้นน่ะนะ
ไอ้คนเมื่อคืนไปแล้วเหรอ
ครับ
ไอ้คนเมื่อคืนอ่ะมันเต้นดีๆไปใช่ไหม
สายไฟ สายเคเบิล สายโทรอะไรสายเน็ตนะ
สายเน็ตมั้งนี่
เหรอ
มันก็กล้าเกาะเนาะ
ไม่เจออะไรเลย
ไม่มีอะไร
<laughs>
มันไปรวมตัวกันอยู่ตรงนั้นน่ะ
ใช่ไหม
เก็บเตียนหมดแล้ว
นี่เลย
ไม่ใช่กูเอ๋
รู้แล้ว ของวันเกิด
เฮ้ยเราพวกเรามันมีหน้าที่กินอย่างเดียว
เออ
ไอ้
เช้าตอน
อีจะลุกมาเก็บ
กลางคืนเนี่ย ว่าตอนกลางคืนเว้ยคนกินเลี้ยงฉลองตอนเช้ามาหมานอนโอ้โหเมาปิ้นเลย <laughs> โอ้ยมาแล้ว
ครับ
นี่ ลูก
เกรสวัสดีครับ
กูเอ๋พี่ไปเด้อ ไป
หืม อะไร
เช็คนิ่งเหรอ เช็คนิ่งเหรอพี่
ครับสำหรับทริปนี้ก็ bye bye ครับเจอกันใหม่ทริปหน้าครับ